ครับนี่ครับพี่น้อง นี่ครับ เต็มแล้วตาหนึ่งนะครับเต็มแล้ว เต็มแล้วหนึ่งกระตา นี่ครับ จุ่มนี่ สุดยอด
ถ้าไปฉีดปูชีปลาอยู่นู่นจ้ะ
อันนี้หนึ่งกระตานะครับหนึ่งกระตาหรือว่าหนึ่งตะกร้าแล้วครับ หนึ่งตะกร้านะครับประมาณ10 โลได้นะครับประมาณนะครับ หนึ่งตะกร้านะครับประมาณ10 กิโลได้ นะครับอันนี้ก็หนึ่งตะกร้านะครับอันนี้สองนะครับ ใช่
มันก็น่ากินข้าวมันนี่หลายสิ เก็บเป็นหนาคะ
หมวกไม่ถึงแบบเห็นเราเก็บไปกันนะ
อยากเก็บหน่อย
อย่าไปมั่วครับ เดี๋ยวมันสิเหยียบ เหยียบเห็ดเหยียบกับระเบิด นี่ครับมันเป็นหน่อยๆนะครับมันเป็นหน่อยๆ
เป็นพืชเลยนะค่ะมาแล้วค่ะ มื้อนี้อีสานบ้านสาว ปันปัน
เห็ดขมบ้าน
เก็บเห็ดโขม
ปันปัน
หลายคักพี่น้องมาเด้อ
หลายครับพี่น้องครับเกิดมาเพิ่งเคยเห็นครับหลายปานนี้ ไม่เป็นหยังดอกหัวได้เคยมาเก็บเห็ด
ก็เดี๋ยวเอาไปอีมานั่งไว้เราแม่
นี่ครับถือใจครับถือใจคนมาเก็บเห็ดครับ ฝนกระตกบรรยากาศดี นี่ครับเห็ดขมป่ายูคา
ขมล้วนๆนะคะ
แต่แนวเดียวครับพี่น้อง
ไปเป็นนาไปจังไดล่ะปลามันไปตั้งไหน
เอาย่างอย่างเพี้ยนผ่านโอ้ปวดหัวอีหลีวะ เก็บก็ว่าเบิดแม่นี่แม่ โอ้
ก็บอกว่าเพื่อน
เนาะพี่เมีย นี่ครับโอ้ผู้จัดการย่างไก่ครับ
ต้องตลอดอยู่ละแม่
เอง
นี่สิใส่ถุงมือมาดิ
แป๊บเดียวครับผู้จัดการเต็มตาแล้วครับ
ส่วนลูกหัวของซาจะพาไม่ตัวนี้
ยานในหมอรถมาอีกอยู่เด้อมื้ออื่น
เดี๋ยวหมอก็ไปตามเมาเลยเนาะมึง เย็บค่ารถเลยที่ละลอยเอาไปเด้อ มีมันยังเด้อมีอื่นมากกว่าไหนเด้อ
สีหน่อยบักหลายเนาะ
ของเราสิมาผ้ากระจกมาเลย
เปิดคลิปให้ยายหน่อยเบิ่งเลยนี่มันเลยนี่
ฟ้าเขาบ่ได้เงยหน้าจะเขียนเลยดิ
นี่เขียนครับ4คน ให้มา4คน ครับผมเก็บอย่างเดียว
ไปเที่ยงไปใส่ดักมองเลย มันมีเวลายิงแค่หักกล่องถ้าเอาต้องเห็ด
เขาป้าได้ก็ก้มหน้าก้มตานะครับสาวไผสาวมันครับ
ถอนอย่างเดียวขนาดถอนมันกล้าเลย มา
นี่นะครับเห็ดขมนะครับป่ายูคา
เบอร์นะ
ใส่พี่วันนี่ครับ
เอาหมู
แป๊บเดียวนะครับมาแป๊บเดียวมาแป๊บเดียว
ฮะ อุ้ย ถือว่าค่าตะไคร้
พุ่นไหมข้างในไหม นี่ไหมนี่ไหม นี่ไหม
ไปข้างในดู
นี่ไหมนี่ไหม
ถ้าอยู่ร้านแต่ว่าง่ายบ่เห็น เขาเก็บมาขายเลย
โอน ตามไต้หวัน
ต้องอยู่ที่รถเสียงเขาอยู่บอกว่าตามา
เอามาอยู่
เจ้าหมุนเขาไปดูไปเยาคู่หน่อยไป หุ่นข้างใน อ่านไปเที่ยวบ้านเนาะ
นี่ครับ เห็ดขม
ยังไม่พอชั่วโมงเลยเต็มตาแล้ว
เห็ดล้วนๆนะครับ เห็ดขมนะครับผม นี่ครับ
ผมแม่บอกว่ายาบนยัก
นี่ครับ
ที่จะใจตาคนอื่นเด้ ตานี่ก็มาเกินไปเบิ่งดอกอื่น
เกินไปเกิน เรากดศูนย์ไม่เคยเชิญก็ไปเบิ่ง
นี่นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ
หนักเมาเร็วไม่มีมันจะ โอ้หนักแล้วมึงเอาไปเสียของ
แดงเนาะ
ก็จะมาหา
แล้วก็มั่งแล้วแล้วก็ยานเข้าไปพอมองหลายนะ
ตัวก็สอบหลายคนอยู่เราไปทางซะ
เออ
ก็มีแต่พ่อแล้ว
เออ
จะมีเอาแบบ นะคะเป็นปลาหรอก็เก็บ
ว่าเขามาบ่เก็บ เขาต้องหันหน้าพาคนกี่ไปกับคือก็ติดใจลงอะไรลงมามี
เอาฝนนะ ฝนก็ตกพำ
ยิ่งตกยิ่งเก็บดี ข้ามือนี้แล้วได้เนาะ
ผ่านแล้วพอ มันว่าอาทิตย์เสียมาทำงานทุกวัน มันว่าอาทิตย์เสียมาทำงาน
ดอกงามๆนะครับดอกงามๆ โอ้ย หามเอ้ยเชียร์ไปเชียร์มาเก็บหอดบอกหอยบ้านี่ ชื่อว่ากู ไอ้นี่ เก็บหอยใส่ตาปั๊บโหลดเลย
อ้วน
โอ้ย
เอาหัวไปหัว
หาไล่แล้ว
หาได้เก็บหอยตั้งแต่ตามาเป็นเห็ด
ครับนี่ครับพี่น้อง นี่ครับ เต็มแล้วตาหนึ่งนะครับเต็มแล้ว เต็มแล้วหนึ่งกับตา
น้ำสักเทียกับ
นี่ครับ จุ่มนี่ สุดยอด
เขาไปฉีดปูชีตาอยู่เลยจ้ะ
บัว ครับผมหลังจากที่ ผมเลยนะครับได้เข้าไปเก็บเห็ดนะครับเป็นเวลาหลายชั่วโมงพอสมควรนะครับประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับ นี่ครับปลานี่ครับปลายูคานะครับที่เราเห็นอยู่นี่นะครับ ฝนก็บ่ทันได้หยุดตกนะครับ ก็ยังอยู่ตกเรื่อยๆนะครับตั้งแต่เช้านะครับจนตอนนี้ก็ ประมาณเที่ยงๆนะครับ นี่ครับ อยู่ที่นะครับอำเภอสร้างคอมนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับวันนี้มา เก็บเห็ดนะครับบ้านย่ายนะครับมาเก็บเห็ดขมป่ายูคานะครับผม เดี๋ยว ผมจะพาไปเบิ่งนะครับผลงานนะครับ สรุปผลงานนะครับว่าจะได้หลายทำใดนะครับเก็บมา4คนนะครับผม4คนนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยนะครับ สรุปผลงานนะครับ สรุปผลงาน นี่นะครับอันนี้เป็น รอบสองนะครับที่พาออกไปนะครับ4คนนะครับเลย นี่ครับ เครื่องกับจานะครับ4คนนะครับกับเห็ดขมนี่ครับ ดอกงามนะครับเห็ดขมป่ายูคานะครับ งามนะครับ นี่ครับผม รอบสองนะครับอันนี้รอบสอง อันนี้รอบสอง นะครับ ความงาม ของเพิ่นนะครับอันนี้ก็จะไป ล่างนะครับแล้วก็จะตัดขานะครับทำความสะอาดอีกรอบนึงนะครับ อันนี้ออกจากป่าสดๆเลยนะครับ ฝนก็ยังตกอยู่บ่เศร้านะครับ อันนี้คือรอบสองนะครับรอบสองที่เอาออกมานะครับ เดี๋ยว อันนี้คือพ่อแล้วนะครับ เดี๋ยวที่พาเบิ้งนะครับรอบแรกเตรียมมาไว้นะครับตอนรอบเช้านะครับเตรียมมาไว้ อยู่ในบ้านนะครับอยู่ในบ้าน รอบแรกนะ นี่นะครับ ผมนะครับ นี่คือ เทไว้นะครับอันนี้หนึ่งกระตานะครับหนึ่งกระตาหรือว่าหนึ่งตะกร้าแล้วครับ หนึ่งตะกร้านะครับประมาณ10 โลได้นะครับประมาณนะครับ หนึ่งตะกร้านะครับประมาณ10 กิโลได้ นะครับอันนี้ก็หนึ่งตะกร้านะครับอันนี้สองนะครับ
4 โล 5 โล
ครับมา นี่ครับ สองมีสองตะกร้านะครับ นี่ครับผม นี่ครับตะกร้าที่สามนะครับ ตะกร้าที่สามนะครับที่ไปเป็นกล่องเลยนะครับ นี่ครับ
โอซานอยู่ไทย ซานอยู่
นะครับ นี่ครับผม สวยๆงามๆนะครับ
เราที่เดี๋ยวมัน
อันนี้ก็ขายกับ ประมาณกิโลละ
อร่อย
100เพิ่น นะครับผู้จัดการว่ากิโลละ100นะครับขายนะครับสดๆนะครับ จากปลาเลยนะครับนี่ครับออกมานะครับจากปลานะครับ นี่ครับตัวนี้ เหลือไปทำความสะอาดนะครับไปตัดขานะครับแล้วก็ล้างขี้ดินนะครับทำความสะอาดออกนะครับผม
ว่ายังกินมันหมุนอยู่บ้านหนังสะดม
นี่นะครับ
นะ
ก็จะเอาไป ใส่นะครับเอาเรากลับบ้านนะครับเก็บกลับบ้านนะครับเอาตะกร้าไปใส่นะครับ
ใส่ตะปานี่ดิ
นี่นะครับ
คุณมองขึ้นไปเลยผู้มาผู้พ่อนี่โอ้โหดอก เดี๋ยวพ่อผมไม่
เอาเก็บไหม
เดี๋ยวต้องคิดนี่
แม่นบ่ล่ะเพิ่มกองนี่บ่
มันจำได้มันเห็นโฮไปของมัน
เอาในนี่ก็หกคือกัน
มันได้หลายกูอย่างนี้
อันนี้ก็หกคือกัน
ไหวอยู่ค่ะ หกข้อมูลละ มันหมุนแล้วว่าสันน้องเว้ยเขาบ่หมุนเด้อ แต่ปนั้นใส่เสียงแขนยาวนะซื้อกันเทียนแขนยาวบายเรียกซาโลดเออ
นี่นะครับ สรุปผลงานนะครับผม
มันหมุนตัว
ประมาณจากโลจากโลประมาณ30โลป่ะ
ประมาณนี้
ประมาณ30กิโลนะครับ30กิโล ไอ้กำลังเก็บใส่ตะกร้านะครับเดี๋ยวกลับบ้านนะครับผมกับ อำเภอกุมภาวะปีนะครับมาแต่ไก่นะครับมัน มาเก็บเห็ดโดยเฉพาะนะครับผม
บ้านนี้เพิ่น
ตกนะครับอยู่บ้านบ่หลายนะครับ
โอเค น้อง
นี่ครับเอายังไงนะครับ
รักกัน รักกันเป็นคนเก็บ
ก็สามารถแกงนะครับแกง กินธรรมดาก็เห็ดทั่วไปนะครับแล้วก็
ก้อย
ก้อยนะครับก้อย
ดูรถมาเลี้ยง
ต้มก้อยนะครับ
ถ้ากันกินแล้วมันก็บ่เหี่ยงไงโยกเก็บ
ไกลไปเก็บแล้วแต่หา ตาผ่าไปใส่
มันมีดอกเถาเนาะถ้าดอกของห้องมันคือเน่าเลยเด้
นี่ครับสรุปผลงานนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 แปดตะกร้าครับกับหนึ่งถุงนะครับ แปดตะกร้ากับหนึ่งถุงนะครับ ผมมื้อนี้สี่คนนะครับ ประมาณ 30 กว่าโลนะครับ 30 กว่าโลได้นะครับ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาครับ กิโลละ 100 นะครับ แต่เอาอยู่บ้านเด้อ บ่มีส่ง นี่ครับผม
ไม่ควรจะต้องของทุกงาน
สำหรับคลิปนี้ครับ M-U-I channel ขอลาพี่น้องไปก่อนครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ